คลิปนี้จะพาไปแสดงความยินดีกับแบรนด์คนไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก ครูหนิงก็ได้รับเกียรติในงานนี้ด้วยนะคะ รับรางวัลสุดยอด CEO แห่งปี แบรนด์ยอดเยี่ยมแห่งปี สินค้ายอดเยี่ยมแห่งปี บอร์ดบริหารของแบรนด์เราก็ขึ้นรับรางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยมระดับโลกหลายท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งเวทีนี้นะคะ ร่วมมือกันกับ สี่ ประเทศนะคะ เป็นรางวัล World Class Award Star Asian Award จัดมา สี่ ปีซ้อนแบรนด์แม่มดออนไลน์ ติดอันดับ หนึ่ง สี่ ปีซ้อนค่ะ ธุรกิจคนไทยธุรกิจสีขาวที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก อยากให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านได้ภาคภูมิใจไปด้วยกันกับแบรนด์แม่มดออนไลน์ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณทุกภาคส่วนที่จัดงานนี้ขึ้นมาทั้ง สี่ ประเทศ ทั้งชาวไทยและต่างชาติขอบคุณผลโหวตขอบคุณทีมงานแม่มดออนไลน์และบอร์ดบริหารสูงสุดขอบคุณลูกค้ามายังคลิปนี้ด้วยนะคะ เราสัญญาจะรักษามาตรฐานทั้งคุณภาพและการบริหารงาน ไม่ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาว TikTok และพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยค่ะ